สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มาแวะ เยี่ยมชมนะครับของปัตตานีสหพันธ์ก่อสร้างครับเมื่อวานก็เห็นรถผ่าน ทางมานะครับสวนทางกันมาครับน่าจะเอาดินถมครับ แถวนี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็ มาสำรวจดูนะครับแสดงว่ามาจริงๆครับผมก็ส่งรถ ซูมิโตโม่นะครับสองคันมานะครับเป็นรหัส ประจำรถB4 กับ B7 นะครับมาอยู่ที่บ่อนะครับ นี่ก็เป็น F5 นะครับ ของปัตตานีสหพันธ์ก็ส่วนมากก็แกจะเอารถแบบนี้นะครับซูมิโตโม่ซันเวิร์ดครับ ไม่ค่อยเล่นแคทเท่าไหร่นะครับโคมัสุนะครับก็ไม่ค่อยเล่นเหมือนกันครับ ส่วนมากก็จะเล่นรถที่ราคาก็ไม่แพงเกินไปนะครับงานแบบนี้ก็ไม่ต้องใช้รถ จักรหนักนะครับแค่พอประมาณนะครับ กำลังได้นะครับไวอยู่เหมือนกันนะครับสู้กับโอเบได้อยู่นะครับ ก็10 ล้อก็ออกไปเยอะแล้วครับเมื่อกี้นะครับ เห็นอยู่นะครับ นี่ก็เหลือ2คันครับเมื่อกี้ก็ประมาณ 6-7 คันอยู่นะครับ อันนี้ก็เมื่อกี้แกกำลังงมอยู่นะครับ แล้วคันนู้นก็ตักให้นะครับ โอ้ก็จัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับของทางด้านปัตตานีครับสหพันธ์ครับ วันนี้น่าจะผมว่าน่าจะไปถมแถว ถนน ใกล้กับตัวเมืองนะครับ น่าจะเป็นฝั่งของ สนิงนะครับคลองม่านนิ่งนะครับแถวนั้นนะครับแถวผ่าน เลยปุยุทธไปนะครับก่อนเข้าตัวเมืองปัตตานีครับ แล้วก็การไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะไป ชม ใกล้ๆหน่อยนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ เสียงนิ่มมากนะครับ 6BG ครับ 1T นะครับ นี่เป็นเมกานะครับ โอ้จัดเต็มนะครับบุ้งกีก็ 0.9 นะครับ 0.9 ถ้าจัดเต็มอุ้มนะครับ ก็ ประมาณ1คิวนะครับ ถ้าภาพไม่ดีก็ต้องขออภัยนะครับอยู่ นี่ก็น่าจะย้อนแสงหน่อยนะครับ แต่ว่ามุมฝั่งนู้นก็ถ่ายไม่ได้นะครับไม่สวยครับมันมุมแคบเกินนะครับ ต้องอยู่ฝั่งนี้ครับต้องย้อนแสงครับ โอ้เสียงนิ่มครับโอ้ทั้งสองคันเลยนะเมื่อกี้ เสียงโทโบก็ แรงอยู่เหมือนกันดังอยู่นะครับ ฝาท้ายนะครับปิดไม่ค่อยสนิทนะครับ รถทำงานทุกวันนะครับ ธรรมดานะครับ มีชำรุดบ้างครับตามอายุการใช้งานนะครับ โอเคนะครับเต็มเลยนะครับ ก็ประมาณ12ตัก13ตักนะครับ ใส่น่าจะเลิกแล้วนะครับ วิ่งเป็นคันสุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ว่าจะได้ชมคลิปยาวๆนะครับไม่ทันได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวมาใหม่ครับ แล้วก็กำลัง ทำการล้างครับบุ้งกีนะครับ น่าจะอาจจะระบีหรือเปล่าประเดี๋ยวครับ ล้างสักหน่อยครับ เดี๋ยวจะอาจจะระบีง่ายหน่อยนะครับสะอาดสะอาดนะครับ นี่ก็โชเฟอร์ก็น่าจะกลับกับ10 ล้อคันนี้ไปนะครับ โอเคนะครับผมก็จะขอจบการถ่ายเป็นเท่านี้ก่อนครับ